เทคนิคนะคะวิธีกินทุเรียนนะคะไม่อ้วนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ทุเรียนเนี่ยเป็นสารอาหารที่เป็นผลไม้นะคะที่มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะคะ ประโยชน์นี่มีเยอะมากๆนะคะ ประโยชน์มีเยอะมากนะคะ มี วิตามินแร่ธาตุนะคะกรดไขมันที่ดีนะคะ เนื้อทุเรียนเลยแบบ กินแล้วหวานหวานละมุนเพราะมีกรดไขมันดีอยู่ด้วยนะคะกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะ แต่วิตามินซีวิตามินที่เยอะมากคือ C นะคะ A เนี่ยจำเป็นต่อผิวหนัง C กับ A เนี่ยถ้าอยู่คู่กันโอ้โห จึงไม่แปลกที่กินทุเรียนแล้วผิวสวยนะคะ และฤทธิ์ รสชาติที่ออกขมๆนิดนึงก็คือซัลเฟอร์ตัวนี้แหละ ซึ่งถ้าเรากินมากเราจะร้อนในนะคะ อาจจะผมร่วงได้นะคะ ตรงนี้แต่ก็มีประโยชน์นะคะซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านนะคะเชื้อโรคนะคะ ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ เป็น ยารักษาโรคเลยแหละนะคะ ในเรื่องของการถ่ายพยาธินะคะ ในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะซัลเฟอร์เนี่ยช่วยนะคะ แต่ว่ากินเยอะไม่ได้แล้วก็มีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของทุเรียนนะคะ ประโยชน์มากมีก็จริงนะคะ แคลอรี่นะคะ100 กรัมมีแค่147 แคลเองไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับข้าวสวย แต่น้ำตาลเยอะมากนี่คือข้อเสียของเขานะคะ1พู31 กรัมเนี่ยน้ำตาลประมาณ3ช้อนชา ซึ่งปกติเรากำหนดให้กินน้ำตาลนะคะไม่เกิน4ช้อนชานะคะ การที่น้ำตาลเยอะเนี่ยเสี่ยงอะไรรู้ไหมเสี่ยงต่อการเสพติด เมื่อเรากินไปถี่ๆบ่อยๆนะคะ จะเกิดการเสพติดไปกระตุ้นโดปามีนนะคะ แล้วทำให้เกิด กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่ง คนที่อ้วนง่ายนะคะ ก็จะมีภาวะนะคะ ดื้ออินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินไม่ยืดหยุ่น หรือคนที่อายุเยอะแบบครูมาม่าเนี่ยย่างอายุ 43 นะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องที่ฮอร์โมนอินซูลินก็ไม่ได้เหมือนสมัยสาวๆ เด็กๆแล้วนะคะ นี่คือข้อเสีย แต่ค่า GI เขาไม่เยอะนะคะ ประมาณ 4.5 ถึง 5 นะคะ ไฟเบอร์เยอะค่ะ แต่นี่คือข้อเสียคือน้ำตาลเยอะมาก ประโยชน์เยอะแต่น้ำตาลเยอะดังนั้นนะคะ จึงออกแบบมาไม่ควรที่จะกินนะคะ นี่เลยเทคนิคในข้อแรกเลยนะคะ ไม่ควรกินซ้ำๆถี่ๆทุกวัน ไม่ควรกินซ้ำๆถี่ๆทุกวัน เพราะอย่างที่บอกน้ำตาลเยอะเสี่ยงกระตุ้นการเสพติด นะคะหวานมันเนี่ยกระตุ้นโดปามีน กระตุ้นความอร่อย กระตุ้นความฟินมากนะคะ แล้วก็กำมะถันที่เยอะจะร้อนในนะคะ ถ้าเรากินซ้ำๆถี่ๆนะคะ จะเริ่มแบบกลับมาสู่นิสัยติดหวานอีกแล้วนะคะ ติดหวานเนี่ยจะเลิกยากนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ไร้เรี่ยวแรงไม่มีพลัง กลายเป็นไปกระตุ้นความหิวหิวบ่อยอยากนั่นอยากนี่กระตุ้นความอยากเข้าไปอีกอยากมั่วซั่ว น้ำตาลเอกลักษณ์ของน้ำตาลคือฟุ้งซ่านอยากมั่วซั่วอิ่มไม่สงบก็จะกลับมาสู่ลูปนี้อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กินซ้ำๆถี่ๆทุกวันทีนี้วิธีการกินก็ไปดูที่ชมรมคนรักไข่ต้มเลยกินตาม6วิธีนะคะสายไข่สมดุลนะคะอยู่ที่โพสต์แรกเป็นกลุ่มฟรีที่ครูมาม่าสร้างไว้นะคะเข้าไปดูที่ปักหมุดไว้นะคะ คาร์โบไฮเดรต carb นะคะเราให้กินแค่วันละ150กรัมนะคะไม่เกิน150กรัมนะคะต่อวันนะคะดังนั้นเนี่ยแล้วก็ใน6วิธีเนี่ยก็คือการกินอาหารธรรมชาติงดแป้งงดน้ำตาลอาหารแปรรูปแล้วก็ทำ intermittent fasting คือการ มีช่วงเว้นช่วงที่เราไม่กินอะไรอย่างน้อยๆ4ชั่วโมง นะคะอย่างน้อยๆ4ชั่วโมงถ้าทำตามนี้นะคะแล้วไม่กินซ้ำไม่กินถี่นะก็จะทำให้กินทุเรียนไม่อ้วนแล้วก็ได้ฤทธิ์ทางยาได้สารอาหารประโยชน์จากทุเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควบคุมตัวเองด้วยนะคะ กินได้นะคะแต่ไม่ซ้ำไม่ถี่แล้วก็กินตามหลัก6วิธีคือกินอาหารธรรมชาติงดอาหารแปรรูปแล้วก็ทำ fasting นะคะเพื่อป้องกันให้เราไม่เข้าไปสู่กระบวนการเสพติดน้ำตาลของหวานนะจ๊ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คนใหม่นะคะสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีๆที่ชมรมคนรักไข่ต้มเพื่อลดน้ำหนักสุขภาพดีนะคะเป็นกลุ่มที่ครูมาม่าสร้างไว้นะคะไปเรียนรู้ฟรีๆหลายๆคนมีผลลัพธ์นะคะ หายป่วยหายโรคทั่วโลกมากนะคะมีพี่ๆทีมจิตอาสาเข้าไปเรียนรู้ไปส่งการบ้านอาหารได้เลยนะคะสามารถชวนเพื่อนเข้าไปเรียนรู้การกินอาหารลดน้ำหนักสุขภาพดีตามหลักสายไข่สมดุลได้เลยนะคะแล้วก็ครูมาม่าก็สอนฟรีๆทุกวันอยู่ที่เพจครูมาม่าเฮลตี้บิวตี้วิถีไทยซึ่งสอนให้เรากินอาหารไทยๆแบบวิถีไทยเพื่อลดน้ำหนักสุขภาพดีครูมาม่าอายุ43ลูก2แล้วนะคะเป็นเจ้าแม่สายธรรมชาติแล้วก็อยากให้ทุกคนกินอาหารจุลินทรีย์เพราะอาหารจุลินทรีย์วิถีไทยช่วยต้านโรคนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ